มาแล้วพี่น้อง ยามมื้อเที่ยงกับว่าท่านได้มีคนหลายเนาะแดดมันร้อนไปไป ไป สองสาว งานเฟสประจำปี เอาหนูจะขึ้นอะไรหนูจะขึ้นอันไหน เจเดน เจเดน เจเดนบ่รู้ว่าสิเลือกเล่นนี่ยัง เออ ขึ้นอันนี้ อันนี้น่ากลัวอันนี้ขึ้นไม่ได้ มา เออไป ไปไป ไปจำได้ว่าตะกี้หนูขึ้นแล้วนี่ งานเฟสประจำปีพี่น้อง แดดฮ้อนฮ้อน เจเด่นย่างไปแล้วกับเอื้อย บาย อันนี้ คนยังไม่ทันได้หลายค่ะหัวกระเทียงเนาะ หัวกระเทียงแดดมันฮ้อนอยู่ ของเล่นของรอ เด็กน้อยเสียเงิน ไปแล้ว อันนี้เหรอ อันนี้ เออหนูจะเล่นอันนี้ วิดูดิเส เอาไปซื้อบัตรซื้อบัตร นางสิพาน้องเล่นอันนี้ ไอ้บัวไปเล่นสองคนซื้อบัตรไปเล่น บัตรละ5 ยูโรพี่น้อง มามารออยู่ข้างล่าง เจ๊เล่นเกมมีพี่ไผ่ ฮะ ฟราเคน ไป จับแขนน้อง ไป ไปแล้วนะ ไปเล่นเลยนะ เดี๋ยวเดินไปเลย จับแขนน้อง ไปแล้ว เออ ไปแล้วพี่น้อง แดดมันฮ้อน ต้องมายามมื้อแลงพุ้น อันนี้พาออกมาเล่นแล้วก็สิพาเข้าบ้านเนาะจ้ะ ยามมื้อแลงนี่เขาเปิดไฟก็สิงาม ฮัลโหล เจเนต เป็นอีหยังของเล่นล่อเด็กน้อยเสียเงินเนาะพี่น้องเนาะ อันสูงๆ นั่นก็โอ้ย คันไปขึ้นก็หัวใจวาย บ่กล้าเล่นดอก ย้านอันสูงๆ นั่น แดดมันฮ้อน ช่วงบ่ายๆ นี่แดดฮ้อน คนยังบ่หลายจ้า แต่แดดร้อน แดดล่มลมตกพุ้นละ คนจะสิออก อันนี้ก็ตักตุ๊กตาเสี่ยงโชค มีแต่แนวเสียเงิน มีแต่แนวล่อเด็กน้อยเสียเงิน เจเดนกับน้องไฟมันสิออก พากันออกมาทางหูใดล่ะ เจเดน เจเดน <laughs> อู้ เขาปล่อยลงมาแล้วตัวน่ะ ฮุบเชียเดี๋ยวปล่อยลงมาแล้ว อาซาฮัลโหลหน่อย
Ja, komm, was soll's, was soll's, es wird stürmisch, es wird stürmisch.
อันนี้ข่อยก็บ่กล้าเล่นดอกพี่น้องนี่ โอ้ย เป็นแต่หัวใจวาย
Ja.
<laughs> คนผักอะไร เอา เฮ้ยมีเด็กน้อยสี่คนขึ้น เด็กน้อยวัยรุ่น
Ellen, wo bist du? Ellen? Und einmal haben wir schon, dann haben wir schon, dann haben wir schon.
ของเล่นรอดเด็กน้อย แฟนที เป็นยังไง เป็นยังไง สนุกไหม โอเค แล้วหน่อยมันก็ตื่นเต้นเนาะมันได้เห็นได้เล่นมันก็มักของเล่นรอดเล็กหน่อย อันนี้ขึ้นได้นี่ อันนี้ขึ้นได้ อ่ะหนูจะเล่นอันนี้ต่อเหรอ อ่ะพ่อสิพาน้องขึ้นอันนี้ต่อปะนี่ <laughs> เฮียบาเทนโอเค เฮียเฮียเฮีย Einfach hier bleiben. Einfach hier bleiben. ดัก ไปแล้ว ไปแล้วพาน้องขึ้นอันนี้แล้ว อันนี้จังว่าเป็นตาญาติพี่น้อง <laughs> อันนี้ว่าเป็นตาญาติไปไหนเด็กน้อยอันมุจักสัตว์สำหรับผู้ใหญ่พุ่น15 16ขึ้นพุ่น บ่เขาสิปล่อยลงมาแล้วพุ่น เขาสิปล่อยลงมาแล้ว เจเดนก็ดอกไฟขึ้นอยู่ <laughs> ลงมาแล้วลงมาแล้ว ลงมาแล้ว อันนี้ก็สำหรับเด็กน้อย3-4 ขวบ2-3 ขวบนั่งได้แล้วนี่รถหมุน ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว เอออันนี้เป็นตานั่งพี่น้องอันนี้เป็นตาเด็กน้อยนั่งอยู่นี่เพราะว่ามันหมุนบ่เร็วเนาะค่ะ บ่เป็นตาวินหัว มาแล้ว ข้าว ใส่ ที่จะฟิตอยู่ใส่ อันนี้ เออ อันนั้นบ่ย่าน อันนั้นเขาใหญ่แล้ว ความสูง อันนี้หนูไม่ขึ้นหรอก อันนี้น่ากลัว มา
Auf den zwei Kinderschwitzer.
ยิงปืนกับมี
Das Herz das grüne Startsignal. Es geht los.
Alles klar, wir legen los. Wir starten dann
Erste Mal gucken, Janet.
Jetzt geht's los.
ให้เบิ่งก่อน คันย่านก็บ่ต้องขึ้น
Ein Person 450.
เนี่ย เออ อันนี้ถูก กลัวไหม ไม่กลัว กลัวหรือไม่กลัว เออ ดูก่อน แม่ไม่ขึ้น แม่จะไปขึ้นชิงช้าสวรรค์ เดี๋ยวสองคนนี้สิขึ้น มั่นใจ มั่นใจหรือไม่มั่นใจ เจเดนพร้อมไหมเจเดน ขี่ปลาหมึกนะคะ วันนี้ขี่ปลาหมึกกับเด็กๆ ลงไป ใคร เจเดน หลังจากลงจากตัวปลาหมึก โอ้ย หัวใจสิวาย
So, auf geht's, weiter geht's hier. Schnell einsteigen, nach vorne dabei sein. Wir haben noch genügend Plätze frei. Wer noch mit?
โอเคค่ะ ยังไง ได้อะไรกินหลังจากลงมาจากตัวปลาหมึก สั่น มือสั่นอยู่ เออ ไม่ต้องเล่น แก้ร้อน ร้านค้าร้านขายกับของหวานของหยังเนาะพี่น้อง ไปไป
ไปดูว่าหาออย